เพราะฉะนั้นในตอนนี้สิ่งที่ควรจะต้องทำคู่ขนานกันไปด้วย เพื่อให้มันได้ผลสัมฤทธิ์ที่แท้จริงนอกจากเรื่องตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ต รวมถึงไม่ส่งน้ำมันแล้วเนี่ยควรจะต้องมีอะไรบ้างคะ
โอ้ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดเลยต้องวางแผนเรื่องการจัดระเบียบชายแดนใหม่ทั้งหมดเลยนะ
อืม
เพราะตรงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันสองมาตรการต้องควบคู่กันมาตรการเชิงรุกแน่นอนเข้าไปตัดไฟจะตัดที่ไหนตรงเป้าไม่ตรงเป้าอันนี้อันที่หนึ่ง
อืม
มาตรการที่สองนี่คือการป้องกันป้องปรามตัวเราเอง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราทำอยู่แล้วก็คือว่าจัดการเรื่องบัญชีม้า
อืม
อาจจัดการเรื่องเนี่ยเรามีกฎหมายที่เพิ่งออกมาจากกระทรวงดิจิทัล
อืม
ที่จะบูรณาการให้ฝ่ายโอเปอเรเตอร์และฝ่ายธนาคารเนี่ยร่วมรับผิดชอบอันเนี้ยถ้าเราสามารถดำเนินการการป้องกันป้องปรามตรงนี้เงินมันก็ไม่ไหลออกเพราะเงินมันไม่ไปเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ทั้งนั้นนะ call center
อืม
เพราะมันมาหลอกเราฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้มข้นเรื่องบัญชีม้า
อืม
แล้วก็เรื่องจัดการภายในของเราและแน่นอนการ seal border เนี่ยสำคัญเพราะอะไรเพราะเราถูกตราหน้าไงว่าเป็นทางผ่านที่ไปกับประเทศเหล่านี้
อืม
มันก็จะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นฉะนั้นทางเทคโนโลยีกลับมาสามประการปัจจัยหลักผู้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบมีเพียงพอไหมสำคัญที่สุดมีประสิทธิภาพไหม
ค่ะ อืม
เครื่องไม้เครื่องมือตอนนี้สำคัญและทางเทคโนโลยีที่ต้องใช้ตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นกล้อง ซี ซี ที วี เป็นโดรนเป็นเรื่องของการตรวจสอบทางไบโอกราฟีต่างๆเนี่ยอันนี้เรามีความจำเป็นละและขณะเดียวกันแน่นอนกลับมาเรื่องตัวบทกฎหมายที่จะต้องมีการบูรณาการตรงนี้ความเข้มข้นจะต้องเกิดขึ้นแต่อนาคตที่วิสัยทัศน์ระยะยาวเนี่ยกองทัพบกเคยเสนอว่าเอ้ยอย่างนั้นต้อง seal border สร้างรั้วเลยไหมเหมือนที่สหรัฐกำลังสร้างรั้วที่เม็กซิโกอ่ะนะ
อืม อา
ซึ่งอันเนี้ยจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็ดีแต่ว่าโอ้โหเราติดกับทางนู้นเนี่ยอย่าลืมนะว่ามันมันมันเป็นระยะตั้ง สองพัน กว่ากิโลแต่จริงๆเนี่ยมันจะปิดกั้นแค่แนวเนี้ยประมาณสักหกสิบกิโล
อืม
ซึ่งในอนาคตเนี่ยมีความจำเป็นเพราะว่างั้นแล้วเนี่ยช่องทางทางธรรมชาติมันเยอะเหลือเกิน
อืม
ยากที่การจะไปวางกำลังแล้วก็กวดขันได้มากทั้งหมด
ค่ะคือจริงๆเนี่ยเอ่อทางรัฐบาลเองก็พูดถึงเรื่องการซีลชายแดนเนาะแต่เราก็ทราบกันดีว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันมีผลประโยชน์ค่อนข้างมากซีลแล้วมันจะมีรอยรั่วหรือเปล่าจะมีรูรั่วหรือเปล่าถ้าไม่จัดการเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเจ้าหน้าที่ที่อาจจะนอกแถวอยู่
ตรงนี้แหละครับมันต้องมีความเข้มข้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไหลผสมจิตมันต้องให้ประชาชนกับสื่อตรวจสอบได้
ค่ะ อืม
รับรองแล้วเดี๋ยวมันจะจางลงเอง
อืม
อ่าฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยต้องสร้างกลไกที่ให้เกิดการตรวจสอบจากภาคประชาชนภาคประชาสังคมเนี่ยอย่างเข้มข้นได้
ค่ะ
นะครับเพราะตรงนี้เราปฏิเสธไม่ได้ความรับผิดชอบตรงนั้นเนี่ยมีมันมีทั้งกองกำลังทหารมีทั้งกองกำลังตำรวจและฝ่ายพลเรือนแน่นอนรวมทั้งการทำมาหากินของฝ่ายกระทรวงการคลังไม่ว่าจะศุลกากรสัมปทานมิตรอากสทช
อืม
เห็นไหมมันเกี่ยวข้องไปหมดอ่ะและฝ่ายตำรวจเนี่ยมันเต็มไปหมดนะไม่ใช่เฉพาะตำรวจพื้นที่มันต้องมีตชดตำรวจปราบปรามยาเสพติดค้ามนุษย์ไซเบอร์อะไรต่างๆกันไปหมด
อืม
กองทัพแน่นอนก็กองทัพที่สามส่วนบนส่วนล่างการวางกำลังต่างๆมันต้องแบ่งหน้าที่กันสำคัญที่สุดฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยและใครล่ะมันจะเป็นเจ้าภาพบูรณาการใน ในในพื้นที่รับผิดชอบตรงนี้
อืม อืม
ไม่งั้นมันไม่เกิดเอกภาพแน่แล้วรัฐบาลส่วนกลางก็ต้องเข้มข้นทางนโยบายด้วย
อืม
เพราะว่ามันจะต้องสนับสนุนปัจจัยสามประการที่พี่ว่าคือทั้งคนทั้งเครื่องมือและก็กฎหมายใช่ครับผมครับ
ค่ะ หลังจากนี้จำเป็นที่จะต้องมีเหมือนคณะทำงานเฉพาะเพื่อที่จะดูเรื่องนี้เลยหรือเปล่าคะ หรือว่าแค่หน่วยงานที่มีอยู่เนี่ยเขาสามารถจะบูรณาการทำกะ ทำงานกันได้
แต่ไม่พอหรอกเพราะเราสุดท้ายเนี่ยความร่วมมือความสำลิดผลตรงนี้ไม่สามารถทำด้วยรัฐไทยรัฐเดียวได้
อืม
ต้องทั้งเมียนมาและก็มหาอำนาจคือจีน
อืม
ฉะนั้นตรงนี้คณะทำงานร่วมที่เกิดขึ้นที่จะต้องมีกับเมียนมาและจีนเนี่ยมีความจำเป็นโดยเฉพาะกับพี่ใหญ่จีนเพราะว่า
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับทั้งสามประเทศ
อืม
นะครับแล้วมันก็ติดกับไทยทั้งนั้นล่ะและสิ่งที่สำคัญที่สุดเราไม่มีพลังพอ
อืม
ดังนั้นสิ่งตรงนี้แต่เมื่อเกิดการปฏิบัติการร่วมเนี่ยข้อดีมันมีตรงไหนบ้างสมจิต
ค่ะ
มันมีการตรวจสอบไง
อืม
เออเพราะว่าเราก็ถูกเขาตรวจสอบเราก็ตรวจสอบเขาและสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะเห็นเอง
อืม
ว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเฮ้ยใครประเทศไหนเป็นที่ไม่ร่วมมือกันแน่
อืม
เพราะจริงๆเนี่ยเราจะเอาเจ้าหน้าที่ไทยตรวจสอบกันเองเนี่ยและผลประโยชน์มันโอ้โหมหาศาลแบบเนี้ย
อืม
มันยากจริงๆเพราะว่าโอ้โห